สวัสดีครับ หายจากการเป็นไข้เลือดออกแล้ววันนี้กลับมาลงคลิปนะครับ มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรคุณพ่อคุณแม่ข่าวดีนะครับ ใครที่เป็นหนี้กับธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ อนุมัติโครงการพักชำระหนี้พี่น้องเกษตรกร สาม ปีทั้งต้นและก็ดอกครับ ฟังและคุณพ่อคุณแม่ยิ้มอยู่บ้านแต่ครับ รูปแบบของการพักชำระหนี้ครั้งนี้มันจะแตกต่างจากทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา เพราะครั้งนี้เขาใช้คำว่าการพักชำระหนี้แบบสมัครใจคำว่าแบบสมัครใจหมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เองที่เป็นหนี้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร คุณพ่อคุณแม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับ แล้วก็ไปบอกกับธนาคารว่าเราจะขอเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรครับ โดยวงเงินที่เขาลิมิตมาแล้วนะ ที่เขาบอกมาแล้วนะครับว่า คุณสมบัติที่จะได้รับการพักชำระหนี้